สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามา ดูความพร้อมของเวทีคอนเสิร์ตงานเคาท์ดาวน์พัทยา 2022 นะครับ ก็จะมาดูความพร้อมว่ายืนยันการจัดคอนเสิร์ตงานเคาท์ดาวน์แน่นอนนะครับ ด้วยการที่เวทีขึ้นแล้วนะครับ ที่แหลมบาลีฮายเนาะ ก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานได้เลยนะครับ โดยงานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม มีกองทัพนักร้องศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับ บอกเลยนะครับว่าเมืองพัทยาปีนี้จัดเต็มจริงๆนะครับ ด้วยพลุ 20,000 นัดนะครับ แล้วก็พร้อมกับคอนเสิร์ตแบมแบม GOT7 ร่วมแจมด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่ไปทำชื่อเสียงให้ที่โด่งดังที่ประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็เชิญชวนมาชมนะครับ โดยที่ฟรีคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็จำกัดคนเข้าแค่ 2,500 คนนะครับ ในจำนวนพื้นที่ที่จำกัดนะครับ โดยผู้ที่เข้าชมนั้นจะต้องได้รับวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็มนะครับ โดยมีหลักฐานผ่านหมอพร้อม พร้อมกับบัตรประชาชน และมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ATK เป็นลบภายใน 72 ชั่วโมง โดยได้รับการรับรองจากเจ้าหน้าที่สถานพยาบาล สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการดูคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนผ่านแอป ไทยชนะนะครับ เพื่อกรอกเอกสารลงทะเบียนนะครับ วัดอุณหภูมิร่างกายไม่เกิน 37.5 องศา ไม่มีไอไม่มีจามนะครับ พร้อมกับไม่นำอาหารเข้าไปดื่มกินในงานนะครับ เพียงแค่นี้ทุกท่านก็เข้าชมคอนเสิร์ตแล้วก็ดู ความอลังการของ พลุนับถอยหลังเขาดาว 2022 ของเมืองพัทยาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำนักร้องที่มาในวันที่ 29 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็ เวทีก็จะเปิดในเวลา 17.00 น.นะครับ แล้วก็ นักร้องจะขึ้นร้องเพลงในเวลา 19.00 น.เป็นนักร้องคนแรกโบกี้ไลออนนะครับ ตามด้วยปู่จ๋าลองไม้ ป๊อปปองกูล ปามี่ หนุ่มกะลา และเวลา 0.00 น.นะครับ นักร้องสุดท้ายของวันที่ 19 โปเตโต้นั่นเองนะครับ วันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็นักร้องคนแรกที่ขึ้นเวทีนะครับ Wonder Frame The Toy Your Boy TJ เจ เจตลิน วงค็อกเทล วงลามานูน ส่วนวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ คอนเสิร์ตเริ่มเวลา 18.15 น.นะครับ ก็จะเป็น บอย พีซเมเกอร์ ป้างนครินทร์ วง Big Ass วงเคีย ฟักกี้ฮีโร่ พีซพีระ วงพลูโตเนียม วงเดอะซัน นะครับ แล้วก็ 23.45 ก็นับถอยหลังเขาดาวนั่นเองนะครับ เวลา 0.15 น.นะครับ ก็จะเป็นการแสดงของแบมแบมนะครับ เวลา 0.30 น.นะครับ วงโลโมโซนิกนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาเคาท์ดาวน์ก็เตรียมให้พร้อมนะครับ ทั้ง การ ตรวจการฉีดวัคซีนหรือว่าเตรียมความพร้อมให้พร้อมเที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็เคาท์ดาวน์ปีใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับ เราก็จะนำกิจกรรมในพื้นที่พัทยาส่งต่อเพื่อนๆให้ได้รู้จักกันไปเรื่อยๆนะครับ ในปีต่อๆไป แล้วก็ฝากคลิปเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ